ในบทกวีชื่อว่าย่ำรุ่งมิถุนายน แทงลึกลงสมุทรสุดแผ่นดิน ปักพินเป็นของปวงชนสยาม คณะราษฎรปลุกวีรกรรม 24 มิถุนากระทำการ หมุดเหล็กตอก 2475 ตรึงปักนัคราเป็นหลักฐาน เบิกทางตีนตัดถนนต้นตำนาน ปณิธานประชาธิปไตย ปณิธานประชาธิปไตย รุกรับกับปฏิกิริยา ชนะแล้วรวนกระแสมาแพ้พ่าย ซากโบราณกลับฟื้นสุดลมหายใจ เกิดอสูรกายแฝงเร้นรัฐ แทรกสนิมซึมกัด หมุดเหล็กกร่อน ปกครองประชากรโดยอสัตย์ เศรษฐกิจ ล้าหลังโทมนัส ไม่สามารถอภิวัฒน์ ตามโลกา ทุกชุมชน มีแต่เครือข่ายอำมาตย์ ทุนขวาจัด เสริมด้วยซ้ายไร้เดียงสา แต่งวิเคราะห์สังคมจมมายา ว่าชนชั้นศักดินาไม่ดำรง คือฝูงทาส จงรัก กับนายทาส ม้วนรัฐชาติชูโมหะ จริตหลง ชีวทัศน์ กระบวนทัศน์ไม่ซื่อตรง ทั้งประเทศกลายเป็นผงรอฝ่าตีน ทั้งประเทศกลายเป็นผงรอฝ่าตีน ราษฎรปักหมุดหมายมากี่ปี การกดขี่ไม่เห็นจะจบสิ้น ยังยากจนทนทุกข์ คลุกโคลนดิน ต้องพออยู่พอกินนั้นเพื่อใคร มาเถิดมาพี่น้องผองเพื่อนทุกข์ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้ สู่อุสา แสงอุทัย ทวงประชาธิปไตยให้ปวงชน ทวงประชาธิปไตยให้ปวงชน มาเถิดมาพี่น้อง ผู้พ้องคนทุกข์ มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ มาเถิดมาพี่น้องพ้องคนทุกข์ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ไม่รบรุก คงไม่อาจเห็นฟ้าใหม่ ร่วมกันสู้ สู่อุสา แสงอุทัย ร่วมกันสู้ สู่อุสา แสงอุทัย ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ปักหมุดใหม่ อีกอันให้ถาวร ขอคารวะแด่ดวงวิญญาณนักต่อสู้กวีราษฎรไม้หนึ่ง ก.กุนทีขอบคุณค่ะ